สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ มาลุ้นสูตรหวยเลข 2 ตัวบนกันนะคะ ได้แล้วนะคะ เลข 8 กับเลข 0 นะคะ FC เลข 8 กับเลข 0 นะคะ ลองดูนะคะว่า 8 ตัวนี้จะไปอยู่ตำแหน่งไหนนะคะ FC นางฟ้าทำมาได้เลข 8 กับเลข 0 รู้สึกว่าเลข 8 จะเข้าเกือบทุกสูตรเลยนะคะ เลข 8 เข้ามา 3 สูตรเต็มๆเลยนะคะ นะ ไม่แน่นะคะ FC นะคะ อันนี้สูตร 2 ตัวบนนะคะ ก็ไปหาเลขใส่เอานะคะ ว่ามีเลขไหนบ้าง เราทำสูตรแค่ 2 ตัวเท่านั้นนะคะ FC เราทำสูตรแค่ 2 ตัวเท่านั้นนะคะ ลองดูนะคะว่า รู้สึกว่าเลข 8 จะมาเยอะนะคะ เห็นไหมคะ 8 กับ 0 นะคะ มาแล้ว 8 กับ 0 นะคะ งวดของวันที่ 16 นะคะ เดือนพฤษภา 2567 นี้นะคะ ได้เบอร์ 8 กับเบอร์ 0 นะคะ ลองเอาไปเล่นดูนะคะ ไม่แน่นะคะ FC ค่ะ เข้าทุกงวดเลยนะคะ เดี๋ยวจะทำเลขตัวเดียวอีกนะคะ ดูสิว่าเลขตัวเดียวมันจะมาเลขอะไรนะคะ FC เดี๋ยวรอรุ้นกันต่อไปนะคะ FC ก็ลอง นำไปพิจารณาดูนะคะว่าไปตรงกับหวยของใครบ้างนะคะ ได้ไหมเลข 8 กับเลข 0 ก็ไม่แน่นะคะ FC ค่ะ ลองนะคะ ลองเอาไปคำนวณดูนะคะ เดี๋ยววันหลังเนี่ยจะสอนคำนวณนะคะ แต่อันนี้เนี่ยเราคำนวณมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาในการนำเลขตัวนี้ไปซื้อหวยรัฐบาลนะคะ ที่มีเลข 8 8 หลัง 8 ท้าย 8 หน้า 8 กลางก็ได้นะคะ หลักร้อยหลักสิบหรือว่าหลักหน่วย ก็ลองไปนำเลขไปใส่ดูนะคะ ว่าชอบเลขไหน หรือว่า 9889 8008 หรือว่า 8558 ก็ลองดูนะคะ FC ค่ะ ลองดูเราชอบเลขไหน เราก็เอาไปใส่เลขนั้นนะคะ ขอบคุณ FC นะคะ อย่าลืมนะคะ วันที่ 16 เดือน 5 นี้นะคะ ปี 2567 นี้นะคะ ขอให้รวยๆทุกคนเลย